ก็สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมลุงไร้สาระนะ ไม่ได้เจอกันนานละตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรกรอบสองรอบสามละ ไปไหนก็ไม่ได้ตอนนี้ติดล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ไม่รู้จะถึงคิววันไหนก็ไม่รู้ แต่เมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมาไปตรวจก็โอเค รอด โอ้แต่ตอนตรวจนี่เจ็บมากมันแหย่จมูกเนี่ย ไอ้สำลียาวประมาณสักคืบเนี่ยมั้งมันแหย่ไปในจมูก เจ็บ ระเบิดแสบแล้วก็มา ที่คอด้วย แต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์นะเพราะว่ามัน ไม่รู้เราจะพลาดเมื่อไหร่มันติดเยอะมาก พูดถึงเรื่องโควิดนี่มันก็น่ากลัวนะถ้าสำหรับคนที่ เป็นมีโรคประจำตัวนะ อย่างผมก็ ก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ กลัวจนขี้ขึ้นสมองนะ ก็ตอนนี้ก็รอ อะไรนะวัคซีน ฉีด รอรัฐบาลรออะไรไม่รู้เลื่อนแล้วก็เลื่อนอีกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง อย่างว่านะลุกยุคนี้ยุคของลุงตู่นะ ชอบเลื่อนชอบสร้างภาพอะไรไปเรื่อยก็ นะ นี่ไม่ไม่ว่าไม่ดราม่ากันนะอันนี้ความรู้สึกนะ เพราะช่วงนี้รู้สึกว่าใครๆก็ถล่มลุงเยอะมากเลย ประกาศว่าจะเปิดอะไรนะเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน สำหรับผมมันคงจะยากอะเนาะ ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วมันระบาดไม่หายอะมันหนักกว่าเก่าทำยังไงอะ เดี๋ยวจะเป็นการว่าเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปิดประเทศมัน จะอย่างนั้นเหรอ รู้สึกว่ามันตอนนี้รู้สึกมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยเลย อย่างในนิคมที่ผมทำงานเนี่ย แต่ละโรงก็ติดหลายคนอยู่นะแต่เพียงแต่ว่า เขาก็พยายามปิดเขาไม่บอกนะ เหมือนปิดข่าวปิดอะไรอะ ว่ามันก็มีออเดอร์มาถ้า โรงงานโดนปิดนี่มันก็จะทำให้เสียโอกาสได้ ก็น่าเห็นใจผู้ประกอบการนะ แต่ว่าไอ้วัคซีนของประกันสังคมก็เห็นว่าเลื่อนแล้วก็เลื่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเขาไม่ได้พูดตรงๆว่า วัคซีนไม่พอมาไม่ครบหรือว่าอะไรเพียงแต่เขาวางแผนให้ลงทะเบียนพอลงเสร็จกำหนดวันเสร็จพอถึงอ้าวเลื่อนอีกแล้ว ตายแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ ทำงานไปด้วย กลัวไปด้วย ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยครับ ไอ้โรคบ้าบอนี่ก็ น่ากลัว แต่สิ่งหนึ่งที่ ไม่น่ากลัวคือคำสอนของพระพุทธเจ้าสมัยเมื่อพุทธกาลเนาะ นี่ยกคำสอนของพระพุทธเจ้ามาตามที่เราร่ำเรียนมา สมัยพุทธกาลมันมีโรคหาแล้วพระพุทธเจ้าไปช่วย คนเป็นโรคหา พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่า ท่านไม่กลัว หรอกหรือ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกว่าอานนท์ ถ้าไม่ใช่กรรมของเรา เราไม่ต้องกลัวมันไม่ติดหรอกแต่ถ้าเป็นกรรมของเรายังไงเราก็หนีไม่พ้น อันนั้นโรคหาครับแต่ปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดไอ้หกสิบสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ก็มันก็ไม่ใช่โรคหาเนาะมันก็เป็น อะไรอะ โควิดเนาะมันก็ย่อมาจากอะไรอู่ฮั่นเหรอโคโรนาอะไรประมาณนี้ ไงก็ดูแลตัวเองครับอย่างผมนี่คงมาถูกทางแล้วแหละเนี่ย ล้างคอ ล้างเชื้อไวรัส ก็ยังไงก็ ต้องดูแลตัวเองนะอย่างเราไม่กลัวแต่ว่าถ้าเราติดเราติดมา เราไปติดครอบครัวติดนั่นแหละคือปัญหาเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาจะมองเรายังไงใช่ไหมอาจจะโดนโดดเดี่ยว ก็ได้ อย่างโรคพวกนี้ก็บอกโรคโดดเดี่ยวเดียวดายนะใครเป็นก็โดนต้องโดนแยกขนาดตายแล้วยังญาติยังไปเผาไม่ได้เลย นู่นเผาคนเดียวกับสัปเหร่อนะ นะ มันก็อยู่ก็น่ากลัวอยู่นะ เป็นไงบ้างครับพี่น้องอยู่ทางไหนก็รายงานมาบ้างครับว่าเออมันติดมันระบาดอะไรไหมเออเป็นยังไงอยู่ดีสบายดีเออ ส่วนทางนี้ก็ อยู่ด้วยคนพองสยองขวัญด้วยบางครั้งบางคราวเนาะ อย่างในหมู่บ้านผมนี่ก็โอ้โห อาทิตย์ที่แล้วนี่ รถพยาบาลเข้าออกเป็นว่าเล่นเลยแล้วใกล้ๆกันก็เป็นเอื้อเนาะมันมีแต่พวกพม่าอยู่เนาะ วันนี้ก็ไปเจ็ดสิบหกคนวันก่อนก็สามรถ หกล้อเนาะเอาไปกักตัว เขาตรวจเชิงรุกเนาะมันมีแต่พวกพม่าพวกต่างด้าวเดี๋ยวจะยึดประเทศแล้ว นะ ยังไงก็ดูแลตัวเองนะโอ้ตอนนี้ยุงน่าจะกัดแข้งกัดขาผมเยอะแล้ว อ่าเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับรู้สึกจะเมาแล้วสวัสดีครับ